ครับพบกับผมสิทธิ์ฟาร์มแพะยโสธรเลี้ยงแพะออนไลน์ by ฟาร์มแพะยโสธรเช้าวันนี้ครับ เวลาประมาณ 7 โมงเช้าเนี่ยก็มาอธิบายครับว่าเลี้ยงแพะออนไลน์ by ฟาร์มแพะยโสธรเนี่ยเป็นอย่างไรเนื่องจากว่าเมื่อวานเนี่ยมีการปล่อยแพะออนไลน์ไป1ตัวก็เกิดคำถามแล้วก็เกิดกระแสมากมายว่ามันเป็นยังไงก็เลยใช้โอกาสในการไลฟ์สดในเช้าวันนี้ในตอนปล่อยแพะลงแปลงเนี่ยมาพูดคุยกับทุกท่านที่สนใจโครงการเลี้ยงแพะออนไลน์ by ฟาร์มแพะยโสธรกันนะครับ โครงการเลี้ยงแพะออนไลน์ by ฟาร์มแพะยโสธรเนี่ยนะครับเป็นโครงการที่ผมทำขึ้นมาเพื่อให้โอกาสสำหรับคนที่อยากจะทำการเลี้ยงแพะอยากทำด้านการเกษตรด้านปศุสัตว์นี่แหละนะครับแล้วก็อาจจะยังไม่พร้อมไม่ว่าจะเป็นเรื่องสถานที่เรื่องอาหารเรื่องทุน นะครับอีกหลายๆเรื่องเรื่ององค์ความรู้ผมก็เลยจัดโครงการเลี้ยงแพะออนไลน์ by ฟาร์มแพะยโสธรขึ้นมาขั้นตอนเป็นยังไงครับเพียงแค่ท่านที่สนใจอยากจะเลี้ยงแพะและชอบพันธุกรรมแพะจากทางฟาร์มแพะยโสธรเนี่ยให้ทำการซื้อแพะจากฟาร์มแพะยโสธรครับ1ตัว นะครับอย่างน้อย1ตัวเลยเนาะเวลาซื้อนะครับเมื่อซื้อเสร็จปั๊บท่านไม่ต้องเลี้ยงเองครับท่านฝากฟาร์มแพะยโสธรเลี้ยงไว้ได้เลย นะครับฝากฟาร์มแพะยโสธรเลี้ยงไว้ได้เลย นะเราจะมีค่าเลี้ยงดูเดือนละ600 บาทนะครับ ทีนี้ในการเลี้ยงแพะออนไลน์เนี่ยมันมีระยะสั้นกับมีระยะยาวระยะสั้นคืออะไรคือหลายคนเนี่ยอยากจะซื้อแม่พันธุ์เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับให้ชัวร์ว่าแพะของตัวเองเนี่ยท้องแล้วได้ลูกแน่นอนนะครับก็เลยตกลงกันว่าก็ ให้ทางฟาร์มเนี่ยทับให้จนท้องนะครับได้ลูกอะไรอย่างงี้นะก็เป็นระยะสั้นพอชัวร์ว่าท้องก็มารับตัวไปดูแลเองนะครับก็ไปเลี้ยงเองต่ออีกทีนึงอันนี้ก็คือจ่าย600 บาทนะครับพอชัวร์ว่าท้องก็มารับตัวไปคนที่จะมั่นใจว่าชัวร์ว่าท้องก็คือหนึ่งข้อมูลจากทางฟาร์มมาทับไปแล้วผ่านรอบหรือยังและกับตัวเจ้าของแพะเองว่ามั่นใจแล้วว่าแพะเราท้องก็รับตัวไปได้เลย นะครับแต่ทางฟาร์มก็ยังไม่รับประกันเรื่องท้องเช่นเดิมนะครับ อันที่สองคือเลี้ยงแพะออนไลน์ระยะยาวออนไลน์ระยะยาวก็คือฝากทางฟาร์มเลี้ยงตลอดเลยนะครับแล้วก็เมื่อคลอดลูกออกมาเนี่ยก็จะมีการแบ่งผลประโยชน์กันก็คือแบ่งแพะกันคนละตัวเริ่มจากเจ้าของฟาร์มเจ้าของแพะเนี่ยเลือกก่อนนะครับแล้วก็เขาเป็นทางฟาร์มเลือกนะครับผลัดกันไปเรื่อยๆนะครับโครงการเลี้ยงแพะออนไลน์ระยะยาวนี่ต้องบอกเลยว่า1 save พ่อพันธุ์คือไม่ต้องซื้อพ่อพันธุ์เลย2 save โรงเรือนไม่ต้องสร้างโรงเรือน save อาหารไม่ต้องให้อาหารเอง3 save ความรู้นะครับก็คือไม่ต้องมีความรู้ก็ได้ก็คือโดยการใช้เงินมานะครับแล้วก็ไม่ต้องคอยรักษาที่สำคัญไม่ต้องทำเรื่องการตลาด นะครับก็คือจะขายตอนไหนบอกทางฟาร์มทางฟาร์มก็จัดจำหน่ายให้ขายให้อะไรให้ นะครับนี่เห็นพ่อพันธุ์หื่นๆกันเลยนะครับ นี่ก็คือโครงการเลี้ยงแพะออนไลน์ by ฟาร์มแพะยโสธรครับที่ทำขึ้นมาให้กับเกษตรกรหลายๆคนได้มีโอกาส นะครับหลายๆคนเนี่ยบอกว่าอยากเลี้ยงแพะนะแต่มีเงินอยู่แค่ก้อนเดียวอ่ะมีอยู่แค่นี้จริงๆเอาไปสร้างโรงเรือนก็ไม่มีทางซื้อแพะเอาไปซื้อแพะก็ไม่มีโอกาสสร้างโรงเรือน มาซื้อแพะกับฟาร์มแพะยโสธรแล้วฝากเลี้ยงออนไลน์รับผิดชอบรายเดือนตัวละ600 บาทแต่ละเดือนท่านอาจจะมีแพะฝูงในอนาคตนะฮะทำไมถึงบอกว่าเกิดแพะฝูงได้มันมีเหตุการณ์นี้ครับก็คือเนื่องจากว่าตอนนี้ มีเกษตรกรที่อย่างอยู่ในเคสที่ผมว่านี่แหละมีเงินอยู่1ก้อนจะลงทุนด้านการเกษตรก็ตัดสินใจเลี้ยงแพะออนไลน์แล้วตอนนี้ก็คือเกิดลูกมาแล้วนะครับเกิดลูกรุ่นที่1ออกมาเป็นแฝดนะ เป็นแฝดปั๊บทีนี้มันเป็นแฝดปั๊บเขาก็เลือกไว้1ตัวแน่นอนว่าส่วนมากเขาจะเลือกตัวเมียครับเขาก็เลือกตัวเมียไว้1ตัวพอเลือกตัวเมียไว้เสร็จปั๊บทีนี้เขาก็ฝากเลี้ยงออนไลน์ต่อนั่นหมายความว่าจากแพะ1ตัวเป็น2ตัวแล้ว รอบหน้าเนี่ยพอแม่แพะท้องอีกก็จะได้ลูกอีก1ตัวและแน่นอนว่าพอรออีกสักประมาณ1ปีเนี่ยไอ้ลูกตัวที่เราเลือกไว้ตอนแรกเนี่ยก็จะสามารถคลอดออกมาได้อีกนะครับทีนี้เราเท่ากับว่าเพิ่มการผลิตโดยไม่รู้ตัวต้องรู้ตัวสิมันผ่านการวางแผนไว้แล้วนะผมก็พูดไปเรื่อยนะครับเอาเป็นว่าจากแพะ1ตัวเนี่ยอาจจะรวมฝูงอยู่ที่นี่ได้ แล้วเมื่อท่านพร้อมเมื่อไหร่ก็สามารถมารับตัวลูกๆของท่านกลับไปเลี้ยงเองได้หรือถ้าอยากจะขายอยากจะจำหน่ายตอนไหนก็สามารถบอกกับทางฟาร์มได้ให้ทางฟาร์มดำเนินการประกาศขายให้อะไรให้เอาเป็นว่าเลี้ยงแพะออนไลน์สบายไปหลายอย่างครับนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อพันธุ์โรงเรือน เรื่องการรักษาอาหารการกินไม่ต้องดูแลเลยอยากดูลูกตอนไหนขอให้ทางฟาร์มช่วยถ่ายคลิปวิดีโอให้ดูนะครับเราจะส่งให้ได้ชมกัน นะครับนี่ก็คือโครงการดีๆที่ทางฟาร์มแพะยโสธรเนี่ยจัดขึ้นมาให้พี่น้องเกษตรกรที่ต้องการอยากจะเริ่มเลี้ยงแพะแต่ยังขาดองค์ประกอบหลายๆอย่างเอาเป็นว่าหากท่านใดสนใจก็สามารถ inbox กันเข้ามาขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับ คุณวันชัยถามว่าถ้าออกมาตัวเดียวถ้าออกมาตัวเดียวทางเจ้าของแพะหมายถึงว่าคนที่ซื้อแพะจะได้เลือกก่อนครับ ก็คือจะได้เลือกก่อน ก็คือท้องเนี่ยเอาไปเลยส่วนท้องหน้าเนี่ยเวลาคลอดออกมาทางฟาร์มจะได้เลือกก่อน ผัดคิวในการเลือกครับ นะฮะส่วนท้องหน้าจะได้เลือกก่อนสมมติท้องหน้าออกมา2ตัวทางฟาร์มจะได้เลือก1ตัว ทางเจ้าของแพะจะได้เลือก1ตัวนะครับเราจะผัดกันประมาณนี้ นะครับหรือว่าในเคสออกมา3ตัวทางเจ้าของใหม่จะได้เลือก1ตัว และทางฟาร์มจะได้เลือก1ตัว แล้วตัวที่3ก็จะเป็นของทางเจ้าของใหม่ครับ ที่ท้องใหม่รอบหน้าปั๊บ ตัวแรกเนี่ยจะเป็นของเจ้าของฟาร์มก่อนเราจะสลับคิวการเลือกนะครับ1ต่อ1 1ต่อ1ประมาณนี้ครับผม โครงการแพะออนไลน์ระยะสั้นคือคนที่ต้องการให้โชว์ว่าแพะของเราท้องแน่นอนนะครับพอโชว์ว่าท้องแน่นอนแล้วก็มารับไปได้เลยอันนี้ไม่ต้องแบ่งลูกนะครับ นะส่วนโครงการเลี้ยงแพะออนไลน์ระยะยาวเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าฝากดำเนินธุรกิจเลยต้องว่าอย่างนั้นดีกว่านะครับ แล้วก็มีบางคนครับเป็นสไตล์นายทุนเลยก็คือซื้อไว้ราคานี้ แล้วก็มองเห็นอนาคตว่าไอ้แพะตัวนี้มันจะมีราคาขึ้นสูงได้อีกก็ตั้งราคารอไว้เลย แล้วก็บอกกับทางฟาร์มว่าถ้ามีคนให้ราคานี้ผมขาย ปรากฏว่าเจอเคสนี้จริงๆครับก็กลายเป็นว่าพอมีคนให้ราคาขายได้กำไรกันแบบวันต่อวันเดือนต่อเดือนก็มีอันนี้เคสนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับผม ตัวผู้หย่านมตัวเท่าไหร่ครับตอนนี้ตัวผู้ไม่มีเลยนะครับคุณเพชรครับ ตอนนี้ตัวผู้ไม่มีเลยมันเพิ่งเกิดมาครับต้องรอหน่อยครับประมาณมีนาครับถึงจะได้สัมผัสนะครับส่วนเรื่องราคาขออนุญาตไม่แจ้งในไลฟ์สดนะครับผมอยากให้ inbox กันเข้ามาคุยส่วนตัวมากกว่านะครับขอสงวนข้อมูลตรงนี้อีกอันหนึ่งเลยคำว่าสงวนข้อมูลเนี่ยสำหรับเจ้าของแพะออนไลน์ผมจะไม่มีการบอกข้อมูลนะครับที่เป็นข้อมูลของทางเจ้าของแพะออนไลน์เนี่ยให้กับ ลูกค้าหรือคนอื่นๆที่เข้ามาสอบถามโดยเด็ดขาดนะครับยกตัวอย่างเช่นเขาถามว่าแล้วตัวเนี้ยเจ้าของเก่าซื้อไปเท่าไหร่ผมจะไม่บอกข้อมูลแต่ผมจะบอกเพียงแค่ว่าเจ้าของใหม่เขาจะขายเท่าไหร่ นะครับเพื่อเป็นการรักษาข้อมูลซึ่งกันและกันจะไม่มีการหลุดลอด ไปยังผู้ค้าผู้ขาย ระหว่างกันเด็ดขาดนะครับนะอันนี้ก็คืออีกเรื่องหนึ่งที่เป็นคอมมิชเมนต์ระหว่างทางฟาร์มกับทางเจ้าของแพะเอาเป็นว่านี่ครับเป็นอีกหนึ่งธุรกิจ แล้วผมมานั่งคำนวณดูแล้วว่าผมว่ากลายเป็นว่าการเลี้ยงแพะออนไลน์คนที่เป็นเจ้าของแพะออนไลน์อ่ะ มีจุดคุ้มทุนที่เร็วมากแล้วก็ ดอกเบี้ยดีกว่าการเอาไปฝากธนาคารหรือลงในการเล่นหุ้นอีกเพราะเล่นหุ้นเนี่ยดอกเบี้ย บางทีแค่ 2% 3% เนี่ยก็ดีแล้วแต่ว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่เป็น2 หรือ 3% ครับมันเป็นกำไรแบบบางที 10% เลยเอาอย่างนั้นดีกว่าจากประสบการณ์ผมนะที่เขามีเคยเปลี่ยนมือกันนะครับนะเพราะว่าเรื่องแพะนี่มันเป็นความพึงพอใจและแพะเนี่ยมันสามารถที่จะเจริญงอกงามด้วยตัวมันเองเอาเป็นว่าแค่ดอกเบี้ยที่ไม่ได้มีการขายเปลี่ยนมือนะแค่แบบแม่คลอดออกมาแล้วได้ลูกเนี่ยอันนี้ดอกเบี้ยมันก็มากแล้วนะครับมาดอกเบี้ยมันก็มากแล้วแค่การได้ลูกขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับเรื่องรายละเอียดเนี่ยอยากให้คุยกันทาง inbox บางทีเรื่องบางเรื่องเนี่ยอธิบายผ่านไลฟ์สดผ่านทางโซเชียลเยอะไม่ได้นะครับ <laughs> ก็ต้องคุยกันเป็นการส่วนตัวอะไรเงี้ยนะโทรเข้ามาคุยกันได้ มีอะไรสงสัยให้สอบถามครับ และบรรยากาศช่วงเช้านี้ที่ให้ชมกันนี่คือวิถีปกติของฟาร์มแพะยโสธรที่มีการเลี้ยงแพะแบบธรรมชาติก็คือการปล่อยแปลงลงแปลงหญ้า ถามว่าธรรมชาติขนาดไหนดูได้เลยหญ้ายังเปียกชื้นอยู่เลยนะครับ นะฮะหญ้ายังเปียกชื้นเลยนะครับแต่แพะก็ลุยเต็มที่เช่นเดียวกันนะครับก็ลงลุยเต็มที่เช่นเดียวกัน ชุดนี้ที่ปล่อยลงมาก็จะเป็นชุด นักเรียนเตรียมแม่พันธุ์นะครับก็คือตัวเมียที่หย่านมมาแล้ววัยประมาณ 4-5 เดือน นะครับบวกกับพ่อพันธุ์แล้วก็แม่พันธุ์ที่ยังไม่คลอดส่วนแม่พันธุ์ที่เป็นแม่ลูกอ่อนเนี่ยก็ตอนนี้อยู่บนคอกสวัสดีครับบังรอมครับสวัสดีครับผม <laughs> ขอบคุณที่บังรอมเข้ามาชมในช่วงเช้าด้วยนะครับผม นะฮะ ช่วงนี้เดินทางไปไหนหรือเปล่าครับบังรอมครับถ้าผ่านมายโสธรก็แวะมาเยี่ยมมาชมมาให้คำแนะนำกันหน่อยนะครับผม นะครับช่วงนี้เมื่อวานเนี่ยมีเกษตรกรจาก นครราชสีมาอำเภอสีคิ้วมา สิ่งที่เขาพูดมาแล้วผมรู้สึกปลาบปลื้มใจมากก็คือเขาบอกว่าผมติดตามพี่ทางไลฟ์สดอยู่นะครับสมัยที่พี่แบบว่าให้ข้อมูลเรื่องการดูแลแพะการรักษาวิธีการเลี้ยงการแก้ปัญหาต่างๆเนี่ยติดตามอยู่นะครับนะฮะคือผมดีใจที่มีคนติดตามแล้วก็มาหาถึงที่แต่ก็แอบรู้สึกแบบว่าแม่เราไม่ได้กลับไปทำตรงนั้นอีกแล้วนะครับคือไม่ได้มีโอกาสไปทำตรงเรื่องของการให้คำแนะนำด้วยเหตุผลเพียงแค่ว่า พักหลังเนี่ยด้วยช่วงเวลาตอนหลังๆเนี่ยผมเริ่มดูว่าในทางโซเชียลเนี่ยก็จะมีผู้เชี่ยวชาญนักวิชาการคุณหมอเนี่ยเริ่มออกมาให้ข้อมูลวิธีการเลี้ยงแพะกับพี่น้องเกษตรกรที่เป็นข้อมูลเชิงวิชาการและถ่ายทอดผ่านประสบการณ์ที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรมากๆที่สำคัญคือผมรู้สึกว่าข้อมูลที่ได้มามีความชัดเจนมากกว่าการที่ผมเป็นผู้ให้ข้อมูล ผมก็เลยยุติการไลฟ์สดเพื่อให้ข้อมูลเรื่องของสุขภาพไปก็ให้เป็นข้อมูลทางคุณหมอดีกว่าเกษตรกรจะได้ ไม่มีเขาเรียกอะไรอ่ะไม่มีความสับสนในการที่จะใช้ในการรักษานะครับก็เลยไม่ได้ไลฟ์สดนะบางทีหลายพี่น้องเกษตรกรหลายคนถามเข้ามาว่าคิดถึงทำไมไม่ได้มาไลฟ์สดให้ฟังบ้างอะไรอย่างนี้นะครับก็ขออนุญาตว่าตรงนั้นเนี่ยผมอาจจะทุเลาบทบาทลงยุติบทบาทลงแต่ก็ไม่ได้เลือกที่จะให้คำปรึกษาเอาเป็นว่าถ้าพี่น้องเกษตรกรคนไหน ที่ อยากรู้หรือประสบปัญหาสามารถ inbox กันเข้ามาโดยตรงได้มาคุยกันแบบโดยตรงได้นะครับที่ไม่ได้ผ่านทางออนไลน์ในการทำไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนั้นเนี่ยก็ถือว่าได้พูดคุยแลกเปลี่ยนกัน อ๋อบังลอมบอกว่าจบงานที่โคราชครับอ๋อครับผมเหนื่อยหน่อยนะครับบังลอมเห็นเดินทางบ่อยเอาเป็นว่าสู้ๆแล้วกันครับเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้บังลอมนะครับทำทั้งแบบงานเอกชนนะแล้วก็งานส่วนตัวเลี้ยงแพะด้วย นะครับนะฮะแอบติดตามผลงานอยู่นะครับผมเห็นในรูปนะบังลอมเอาแพะผอมๆเข้ามาอยู่กับบังลอมได้ไม่นานครับเนื้อมาจากไหนก็ไม่รู้เหมือนเสกได้นะครับผม เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่คอยให้กำลังใจแล้วก็คอยให้คำแนะนำผมมานะครับสำหรับบังรอมอยู่ที่มีนบุรีนะครับ นะฮะ นี่ก็คือเรื่องราวคร่าวๆครับพี่น้องครับที่ผมอยากจะนำมาแลกเปลี่ยนให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้เนี่ยก็ไม่ให้เป็นการเสียเวลาเกินไปผมก็ฝาก ไว้เพียงแค่นี้แล้วกันครับนี่เจ้าหนุ่มนับตังครับตอนนี้โดนลดน้ำหนักมาเพราะว่าต้องไล่ทับตัวเมียนะครับ สภาพก็เลยจะซูบๆสักนิดหนึ่งนะครับโอเควันนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ